ส่องอนาคต Kerry ในวันที่รีแบรนด์เปลี่ยนชื่อเป็น KEX Kerry Express ประกาศรีแบรนด์ครั้งยิ่งใหญ่เตรียมเปลี่ยนชื่อเป็น KEX หลังขายกิจการพร้อมหุ้น 100% ให้กับ SF International Holding ประเทศไทย หรือบริษัทย่อยทางอ้อมของ SF Holding ยักษ์ใหญ่ด้านขนส่งจากจีน มูลค่าเกือบ 9,600 ล้านบาท ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมาจากผลประกอบการที่ขาดทุนอย่างต่อเนื่องกว่า 3 ปี ความท้าทายที่ KEX จะต้องเผชิญ การแข่งขันที่รุนแรง และจะมีการปรับกลยุทธ์เพื่อรุกตลาดอย่างไรบ้าง Spotlight จะพาไปดูผลประกอบการย้อนหลัง 5 ปีของ Kerry Express ประเทศไทย พบว่าขาดทุนเพิ่มขึ้นทุกปี โดยในปี 2563 รายได้อยู่ที่ 19,010 ล้านบาท กำไรสุทธิ 1,405 ล้านบาท ปี 2564 รายได้อยู่ที่ 18,972 ล้านบาท ส่วนกำไรสุทธิลดลงเหลือ 47 ล้านบาท ในขณะที่ปี 2565 รายได้อยู่ที่ 17,145 ล้านบาท ขาดทุนสุทธิ 2,830 ล้านบาท ส่วนปี 2566 ที่ผ่านมารายได้อยู่ที่ 11,541 ล้านบาท และขาดทุนสูงสุดสุทธิ 2,360,776 ล้านบาท ส่วนปีนี้ไตรมาสแรกรายได้อยู่ที่ 2,580 ล้านบาท และขาดทุนสุทธิแล้ว 1,189 ล้านบาท สาเหตุที่ Kerry ขาดทุนในช่วงปีที่ผ่านมาเป็นเพราะ 1. เศรษฐกิจไทยยังฟื้นตัวไม่เต็มที่หลังโควิด -19 ยอดส่งพัสดุน้อยลง หนี้สินครัวเรือนสูงทำให้ผู้บริโภคระมัดระวังในการใช้จ่ายมากขึ้น 2. การแข่งขันในตลาดรุนแรง โดยเฉพาะด้านราคา KEX ปรับตัวมีการใช้ระบบคัดแยกพัสดุอัตโนมัติในศูนย์คัดแยกพัสดุในบางภูมิภาค และอัปเกรดแพลตฟอร์มตั้งแต่ปีที่แล้วทำให้การบริหารจัดการต้นทุนเริ่มเห็นผลที่ดีขึ้น ส่วนหลังจากนี้ KEX มีแผนที่จะเพิ่มยอดขายจากผู้ใช้บริการรายย่อย กลุ่มลูกค้าธุรกิจ และการส่งสินค้าระหว่างประเทศ ครอบคลุมเส้นทางกว่า 50 เส้นทางใน 45 ประเทศทั่วเอเชียแปซิฟิกและยุโรป และยังปรับปรุงคุณภาพการบริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาระดับความพอใจของลูกค้าให้สูงสุด บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีวิเคราะห์ว่าภายในปีนี้ KEX จะยังขาดทุนหนักถึง 3,470 ล้านบาท บริษัทน่าจะยังไม่ฟื้นตัวเร็วๆนี้ เพราะยังมีคู่แข่งรายใหญ่เช่น Shopee ที่เริ่มทำการจัดส่งสินค้าเอง โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีมาร์จิ้นสูงอย่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งต้องมาติดตามกันต่อหลังจากนี้ว่า KEX ในการดูแลของ SF Holding จะเป็นอย่างไร ในวันที่การแข่งขันสูงขึ้นเรื่อยๆ จนผู้ค้าหลายรายต้องยอมแพ้และปิดกิจการตามกันไป